สวัสดีครับผมอาจารย์แชมป์สยามฮวงจุ้ยวันนี้ผมจะพามานมัสการหลวงพ่อทองคำวัดไตรมิตรครับ ซึ่งหลวงพ่อทองคำวัดไตรมิตรนี้เป็นพระพุทธรูปโบราณที่สร้างในสมัย สุโขทัยซึ่งเป็นเนื้อทองคำบริสุทธิ์ซึ่งเป็นพระพุทธรูปองค์เดียวที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งอยู่ที่ประเทศไทยและในบริเวณวัดไตรมิตรแห่งนี้ครับ ซึ่งบริเวณฮวงจุ้ยของบริเวณวัดไตรมิตรนี้ เป็นฮวงจุ้ยของมังกรที่วัดไตรมิตรและอยู่บริเวณข้างวงเวียนโอเดียน ซึ่งพลังชีส่งถ่ายมา บรรจบกันนะหลวงพ่อทองคำจุดนี้ครับ ซึ่งพลังของ หลวงพ่อทองคำพลังฮวงจุ้ยของที่เนี่ยจะเป็นพลังแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยอุดมสมบูรณ์ ท่านใดที่ต้องการขอพรเรื่องความมั่งคั่งความร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์ ท่านสามารถมาขอพรหลวงพ่อทองคำวัดไตรมิตรที่แห่งนี้ได้เลยครับ ในจุดนี้นะครับ หลังจากเราขึ้นไปไหว้หลวงพ่อทองคำวัดไตรมิตรเสร็จแล้ว เราจะมาไหว้องค์นี้ครับ เทพเจ้าแห่งโชคลาภหรือไฉสิงเอี๊ยะหรือท้าวกุเวรครับ ส่วนมากคือ ท่านต้องการขอพรเรื่องทรัพย์สินเงินทองท่านสามารถขอพรจากท้าวกุเวรหรือไฉสิงเอี๊ยะได้เลยครับ หลังจากที่ท่านขอพรหลวงพ่อทองคำวัดไตรมิตรและหลวงไฉสิงเอี๊ยะเสร็จ เราจะมาขอพรหลวงพ่อสำริด ซึ่งเพื่อให้ความปรารถนาของผมประสบความสำเร็จ และขอให้พรทุกอย่างที่เราขอประสบความสำเร็จครับ ในจุดนี้จะเป็นพระบรมสารีริกธาตุซึ่งอยู่ด้านล่างหลวงพ่อทองคำวัดไตรมิตรท่านสามารถมากราบขอพรบูชาได้ครับ ในจุดนี้เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่นิยมมาขอพรซึ่ง องค์นี้คือ ปรมาจารย์ขงจื้อ ซึ่งเป็นปรมาจารย์ในลัทธิเต๋าซึ่งอยู่ด้านหลังของวัดไตรมิตรครับ ซึ่งอยู่ทางซ้ายของหลวงพ่อทองคำครับผม ท่านสามารถมาขอพรเรื่อง ปัญญาสติปัญญา ความรู้ ท่านใดที่ต้องการจะสอบแข่งขัน ต้องการจะสอบเพื่อเข้าทำงานท่านสามารถมาขอพรท่านได้ครับ